ช่วยช่วยซื้อช่วยซื้อช่วยซื้อจานละหมื่น
จานจานละกี่เฮียจานละกี่
จานละหมื่นจานละหมื่น
ได้ไหมครับเฮีย
โอ้ยผมเอาสิบจานเลยเฮีย
อุ้ยได้ครับเฮียได้ครับเฮีย
เฮียเฮียผมขายข้าวจานหนึ่งเอาไหม
ไปกระตีนไปกระตีนกูแทงตรงนี้นะมึงมาขายอะไรตรงนี้
ขายข้าวขายข้าวเอามา
ไหนขายข้าวมานี่ดีกว่ามานี่มานี่มานี่เอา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 
มีกี่จานมีกี่จานครับมีกี่จาน
โอ้มีจานเดียวดิเฮียลงบาร์หมดเลยดิ เฮ้ยเอาเอา
กูบอกมึงว่าไงกูเตือนมึงแล้วใช่ไหมมึงขายแข่งกับใครไอ้นี่ถิ่นพวกกูกูขายข้าว
ฮัลโหล
สวยกงกงสีกงกงสี
ฮัลโหลครับเฮียเฮียไดมอนเฮดครับ บวกบวกบวกไหมนี้แบบช่วยซื้อข้าวหน่อยได้ไหมครับเฮีย
เอาเอาครับ
บวกไหมครับบวกไหมเอาข้าว
บวกไหมครับ
มีใครวันไหมครับ
ข้าวจานอะไร
โอ้ยเฮียเฮียไม่นี่เฮียเฮียไม่นี่เลย
มีเท่าไหร่เฮียจานเท่าไหร่
แป๊บนึงครับขายข้าวก่อน
ต้องแสนวันไหมครับ
วันนี้วันนี้
ผมไม่สอบไม่มีตังค์ครับเฮียไม่มีตังค์
บวกมาแปดแสนครับ
อุ้ยเฮียไม่นี่เลยเฮียเฮียนี่ข้าวมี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 
เอาเอาข้าวสัก
ช่วยช่วยซื้อช่วยซื้อช่วยซื้อจานละหมื่น
จานจานละกี่เฮียจานละกี่
จานละหมื่นจานละหมื่น
ได้ไหมครับเฮีย
โอ้ยผมเอาสิบจานเลยเฮีย
อุ้ยได้ครับเฮียได้ครับเฮีย เลขอะไรครับ
เนี่ยวัดกับเฮียตอนเลยครับ
สองสามสี่เจ็ดเฮียเดี๋ยวผมเก็บข้าวอยู่สี่จาน
โอเคครับมีในเฮียเฮียที่เหลือแบ่งให้คนอื่นไหมครับเฮียที่เหลือดูให้ผมเดินแจกเลยเนาะ
เหมาเหมาแจกไหมครับเหมาแจกไหมเหมาแจกไหมเหมาแจกไหม
เดี๋ยวผม
ผมมีผมมีผมผมมีสิบสี่จานอ่ะแสนสี่ก็ได้เฮียเอ้ยสิบเจ็ดจานเดินแจกเอาก็ได้หน้าโต๊ะ เฮียให้แจกใครบอกผมเลยผมให้เฮีย
ผมเก็บให้เลย
เท่าไหร่นะ
อ่าแสนเจ็ดครับแสนเจ็ด
เดี๋ยวผมกดตังค์ก่อนเฮีย
หนึ่งแปดหกแปดเฮียเอาข้าวไปก่อนเลขอะไรครับเฮีย
ไม่ใช่ไอ้
ไอ้สองสามสี่เจ็ดเฮีย
อ๋อ
ผมมีสิบจานอ่ะ
อ๋อ
เหลือกี่จาน
ผมเหลืออยู่ เหลืออยู่หนึ่งเหลืออยู่หนึ่งแล้วก็ในในรถอีกสิบ
สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดจานเฮียยี่สิบเอ็ดจานเหมาไหมสองแสนหนึ่ง
อ่ะยี่สิบเอ็ดจานเมื่อกี้ให้ไปเจ็ดเป็นยี่สิบเก้าอ่ะพอดี หนึ่งแปดหกแปดสองสองแสนเก้าครับ
ผมกดตังค์ก่อนเฮีย
หนึ่งถูกแล้วหนึ่งแปดหนึ่งแปดหกเก้าไม่ผมให้เขาไปก่อนหน้าผมให้เขาไปก่อนล่วงหน้าแล้วไง
โอเคโอเคโอเคสองแสนเก้าเองครับเฮีย
สองแสนเก้าครับ
ครับครับผม
เฮียเฮียผมขายข้าวจานหนึ่งเอาไหม
ไปกระตีนไปกระตีนหนูกูแทงตรงนี้นะมึงมาขายอะไรตรงนี้ไอ้เหี้ย
โทษเฮียโทษเฮีย เฮียมีทุนให้ผมไหมนี่
เย็ดแม่
เขาแจกนะ
เฮียเฮียให้เฮียเขาซื้อข้าวแจกนะเฮียเขาซื้อข้าวแจก
เฮียเฮียจะแจก
มีครับมีครับมีครับเดี๋ยวรอเฮียเขาก่อนนะเฮียเขาแจกข้าวนะเฮียชื่ออะไรครับขอทราบชื่อได้ไหมครับ
ชื่อชื่อโจฮัน
อ๋อโจฮันขอบคุณครับเฮีย หนึ่งแปดหกแปดครับเฮียโจฮัน
เพเพเพ
สอง
เลขอะไรนะครับอีกคนเลขอะไรนะครับสองอะไรนะครับ ขอบครับพี่
สามเก้าครับ
สองสามเก้าแจกแล้วนะครับ
อันนี้ผมให้เฮีย
ครับผมครับ
เขาให้เขาพี่ให้สิบจานให้ใครครับ
ไม่เอาเลยเดินแจกเลยเฮียเขาบอกให้เลยเดินแจก
ได้
ให้คนนี้ก็ได้พี่หนึ่งจาน
แจกให้ก็ได้
ไม่ใช่ให้ผมบ้างดิ
เลขอะไรเลขอะไรครับ
หนึ่ง
หกสามหกครับ
อะไรนะ
สองสองสามเก้าครับเฮีย
สองสองสามเก้านี่ครับ เล่นเลยเล่นเลยอยากเล่นเล่นเลย
เล่นเลย
ใครเล่นก็ว่างก็เล่นเลยมัน
เรียกอะไร
ล้างโอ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 
เฮียเขาเต็มพี่เฮียเขาเต็มผมให้เขาเต็มแล้ว
เล่นแถวแถว
พี่บ่าวมานี่ขอบคุณนะครับเฮียขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
ล้างโอครับ
เฮียโจฮันมานี่
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
พี่เปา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 
ขาวแลนขาวขาดนะมา
กำลังไปแลนขาวนะกำลังไปแลนขาว
พี่ไปไหนพี่ชายไปไหน
ล้างโอล้างโอ
เรียกอะไรพี่
อะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่แจกไปจานเดียวเอง
ไม่ไม่ต้องแจกเก็บไปขายไม่
ไม่เก็บไปจานเดียวใช่พี่แจกไปจานเดียวเองใช่ เก็บไปให้จาน
ผมผมผมเบิกเอาหลังรถแป๊บเดี๋ยวไปหาเฮียอื่น
มิจฉาชีพเมืองสตา
มีใครมาอีกเปล่าพูดได้ ได้ไปที่อื่นต่อ
นะพี่ก๊อตแลนขาวนี่คือร้านเกมใช่ปะ
พี่เหลือเก้าไม่ใช่เมืองสตาร์อุ้ยขอบคุณครับเฮียราชนงของครับไม่ใช่
อยู่ไหนวะ
แจกลันครับมาหน่อยดิ
มาพี่ หัววัวออกก่อนได้ปะ
ร้านเกมร้านเกมขาดสาม
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ไหม ไปแถวไปแถวทำงานไหม
ทำงานไม่มีใครซื้อพี่เขาเงียบหมดเลยแล้วก็ตอบเราเป็นบางคนบอกว่าไม่เอาเขามีไอ้พวกนี้มีข้าวติดตัวฟาร์มแล้วพี่
อ๋อ
น้องน้อง
ครับขายข้าวขายข้าวขายเอามา
ไหนขายข้าวมานี่เรื่องว่ามานี่มานี่มานี่เอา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 
เบ็ดมาเลยครับสองหมื่น
มีกี่จานมีกี่จาน
มีกี่จานมีกี่จานครับมีกี่จาน
โอ้มีจานเดียวดิเฮียลงบาร์หมดเลยดิ เฮ้ยเอาเอา
กูบอกมึงว่าไงกูเตือนมึงแล้วใช่ไหมมึงขายแข่งกับใครไอ้เฮียนี่ถิ่นพวกกูกูขายข้าว มึงรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ย ถ้ากูเห็นมึงขายอีกทีนะกูเอามึงไปเมืองบนยันเมืองล่างเลยนะ ไอ้เฮีย พอกูไม่ขายมึงไม่ขายพอกูขายมึงขายไง เดี๋ยวตื่นมาไม่ขายแล้วพี่เชื่อผม
จำความไม่ได้นะจำความตอนตายไม่ได้นะ
พี่ยังจะขายอยู่ไหมน้อง
ไอ้มารู้เรื่องนะ
อะไรนะเฮีย
ขายอยู่ไหมข้าว
ผมว่าจะไปตกปลาเฮีย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วไปไปไปขับรถไป
แล้ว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 เราไปเข้ากี่จานไปเข้าตอนนี้ไปเข้ากี่จาน
ผมอ๋อ
แต่ก็เลิกขายแล้วเขาเลิกเขาเลิกกิจการก็ลดกิจการ
เออ
เออลดกิจการมามีกี่จาน
ผมมีจานหนึ่งไงดิ
อ่ะซื้อต่อก็ได้มาหนึ่งแปดหกแปด
แล้วได้ไหมเก็บไปกินได้ไหมอ่ะ
เออไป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 
ไม่เอาขายเอาขายดีกว่าผมเอาไปซื้อเหยื่อตกปลา
ผมซื้อจานสองพัน
ห้าพันอ่ะเฮีย
เอาสองพันแล้วกันสองพันแล้วกันกันเองนั่น
โอ้ยเฮียเอ้ยสี่พันเอา
มามามาสี่พันก็สี่พันหนึ่งแปดหกแปดมามามา
หนึ่งแปดหกแปดนะ
เออถือว่าช่วย
เอ้ยเฮียแป๊บนึงนี่เผลอกินนี่แป๊บนึง
อ่ะมึงล้อหลอดแล้วไปไงไม่เอาแล้วมึงไปเลยมึงไปฟาร์มเลย ถ้ามึงไม่ไปมึงจะโดนสติงตรงนี้แหละ
เพิ่มกินเหรอ
ผมไม่ไปไปพี่ไปขายปล่อยถ้ากูเห็นมึงขายอีกนะ อุ้ยเฮียคิงโอ้ยเฮียคิงสวัสดีครับเฮียคิง
สวัสดีครับพี่ตอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปา
สวัสดีครับเฮียคิงเฮียคิงช่วยอุดหนุนข้าวหน่อยได้ไหมครับเฮีย
เอา เอาสามจานครับ
อ่าเลขอะไรครับเฮีย
สองสามเก้าเก้าครับ
เขาอุดหนุนทุกวันเลยครับวันนี้นี่อ่าสามหมื่นครับเฮียหนึ่งแปดหกแปดครับเฮีย
หนึ่งแปดหกแปด เท่าไหร่นะครับ
อ่าสามหมื่นครับเฮีย สามหมื่นครับสามจาน ขอบคุณครับ
ขอบขอบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเฮียคิง เฮ้ย
แบงค์ล้าน
ฮัลโหลครับแบงค์สองแสนมีใครรับไหมครับแบงค์สองแสน
รับครับรับรับ
คนเดิมใช่ไหมพี่โอเคครับ
เฮียเฮียมีใครหิวข้าวไหมครับ
กี่บาทครับกี่บาทครับ
คนไหนคนไหนเฮียคนไหนแทงสองแสนนะเฮียเมื่อกี้เสื้อขาวเหรอ
ผมครับผมครับ
โอ้ยขอให้บวกนะเฮียขอให้บวกนะ
สองแสนบวกไหมครับสองแสนบวกไหมครับ
เอ็งแทงอะไรนะเฮียแทงอะไรนะครับ
ผมแทงแดงครับ
โอ้สวยเฮียเจ็ดแต้ม
เก้าเก้าแปดครับ
อยู่เยี่ยงครับ
รับทราบอะไรครับ
สวยครับเฮีย
อ่าหนึ่งศูนย์เก้าหกครับหนึ่งศูนย์เก้าหก
โอ้โห
สวยสวย
โอ้โหสวยครับเฮียสวยสวยสวยเฮีย
เลขเลข
เลขไหนพี่เลขไหนนะ
หนึ่งศูนย์เก้าหกครับ
เก้าเก้าแปดครับ
แทงสิบมารับครับ
เท่าไหร่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเฮียมันเนี่ยนี่นี่มาเฮียมาคุยกับผมมันเสียงมันดัง
ได้ครับ
เฮียได้ตังค์ยังครับได้ตังค์ยังครับ
หิวข้าวครับ แต่ว่าไม่มีตังค์
หนึ่งศูนย์เก้าหกครับ
ขอบคุณครับเฮียเฮียมานี่ก่อนเฮีย
เก้าเก้าแปดเฮียเก้าเก้าแปด
ตรงนี้มีใครแลกช็อก
เออช่วยซื้อข้าวสักสิบจานได้ไหมครับเฮีย
จานผมมีในตัวครับ
ที่เหลือเดินแจกเลยไหมครับเฮีย
มึงอยู่นิ่งๆบ้างได้ไหม
อ่าจานจานละหมื่นครับเฮียได้ไหม
โอ้โหแพงเกินเป้าเฮีย
โอ้โหถือว่าได้เอาเราได้ดวงนะได้ดวงนะเฮ้ยของผมครับพี่อยู่นิ่งๆได้ครับ
ผมขายไม่ได้
วิ่งเดินไง
ใครแทงผิดเลยนะเฮีย
ใช่
ใช่ครับ
ถือว่าทำบุญดีกว่าไม่เสียมันอีกเฮีย
ผมมีเศษกี่จานนะป่ะครับกี่จานสี่หมื่น
โอ้โอ้ยเฮียสักแปดได้ไหมเฮียแปดหมื่นได้ไหม
แปดแปดจานได้ไหมเฮียแปดจานได้ไหม
ได้ครับ ไอ้นี่อะไรสั่งมาเจ็ดได้ปะล่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
เจ็ดได้ปะครับเจ็ดได้ปะ
อ่ะเจ็ดได้ครับเจ็ดได้ครับหนึ่งแปดหนึ่งแปดหกแปดครับเฮียขอบคุณครับพี่สองร้อยขอบคุณครับขอให้เฮียบวกบวกนะ
แล้วเฮียจะแจกเกินไหมหรือว่ายังไงครับ
ให้แจกใครให้ให้บ้างครับเฮีย
แล้วแต่เอาเอามาให้ผมห้าจานก็ได้ครับแล้วก็แจกเลยก็ได้ครับ
เลขอะไรครับเฮีย
แล้วเฮียมาช่วยซื้อผมบ้างเหรอ
หนึ่งศูนย์เก้าหกครับหมดแล้วครับตังหมดแล้วครับ
โอ้โหขอให้เฮียไปเลือกลงเลยถูกอีกไหมเชื่อผมครับพี่ครับพี่
ครับพี่
ครับครับรับครับคนไหนครับ
น่ะขอให้แม่งเสียไอ้เหี้ยไปดูฟังมันมันมันไปรับเขาพี่ไฟฟังมันเสียไหมไฟฟังแม่งเสียไหมแล้วไปยอมมันแป๊บนึงนะ
กำไรแล้ว
นี่ครับผมบนโต๊ะครับแฟชั่นครับ
เอ้พี่เอาอะไรนะผมลืมพี่พี่แสนหนึ่ง
เพนะผมเพนะ
พี่แสนหนึ่งอ่ะพี่เออพี่เอาอะไรนะผมลืมวะ
แบงค์พี่แบงค์แบงค์แสนหนึ่งพี่แบงค์
โอเคโอเคครับ
ผมแบงค์แสนหนึ่งนะครับ
โอ้ยเฮียเราสามแต้มครับเฮียโอ้ยมาว่ะสวยครับเฮียอุ้ยเราเก้าหลักครับเฮียครับเฮีย
อ่าหนึ่งศูนย์เก้าหก
เลขเลขอะไรครับ
เก้าเก้าแปดครับเอ้ยหัว
ข้าวดีจัดเลยเฮียข้าวดีจัดเลย
ผมบอกคุณผมก็บอกเฮียแล้ว
เฮียแล้วไง
เฮียแทงอะไรก็ถูกผมบอกเฮียแล้ว
ครับศูนย์ศูนย์เก้าหกครับ
เอางี้เฮียซื้อแจกซื้อแจกเลยไหมซื้อแจกเลยไหม
อ้าวโดนบิดครับเฮีย
อ้าวแจ้ง ticket เลยครับไปแจ้ง ticket เลย
ticket เลยครับ ticket เลยครับ
เฮียเฮียวัดโป๊เนี่ยวันนี้เฮีย
เดี๋ยวแบนให้ครับเดี๋ยวแบนให้ว่าไงครับ
เฮียวัดโป๊ปเนี่ยวันนี้
ไม่ไม่วัดครับไม่วัดครับ
โอ้รอเชียร์อยู่เฮีย
โอ้ยไม่วัด
แดงแสนหนึ่งครับ
รับครับรับครับคนไหนครับ
โดโดครับ
มันมันนิดดี
โด
คนนะครับโอ
โอเคครับแดงแสนครับ
แดง
แดงสองร้อยมีใครรับไหมครับ
พี่แลกแลกช็อกโกแลตโตบาร์ได้ไหมครับพี่
โด
พี่
โอ้แม่งกูโดนปิดหลายโตแล้วว่ะ
พี่แลก
เต็ง
แลกช็อกโกแลตหน่อยครับ
เอาไง
เมื่อกี้หน้า stream พี่เมื่อกี้เลยมันบิดโต๊ะบาร์ไปในคนหนึ่งอ่ะออกไปเลย ดูเช็คให้หน่อยเด้อ
เก้าเก้าแปดครับ
เลขอะไรครับ
โอเคครับ
เก้าเก้าแปด
ครับผมครับ
ตอนนี้นะ
ครับพี่
Sound muted.
ไม่ผมบอกนายกให้แบนแบนให้
อ๋อไม่เป็นไรเข้าใจ
เฮียผมให้แบนให้แล้วนะครับเฮีย
เคน้อง
โทษครับโทษครับโทษครับ
ใครนอกมึง มึงเรียกใครนอก
เดี๋ยวพี่
ไม่เมื่อกี้ไม่ใช่เฮีย
ใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นครับพี่ชาย